สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาพูดเกี่ยวเรื่องแคมมิเตอร์นะครับ เป็นมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้าวัด ทางไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ตามจริงเขาเรียกว่า เป็น มัลติมิเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นแคมมัลติมิเตอร์ แต่เขาจะเรียกเป็นเอกเอกของมัน คือการทำงานที่โดดเด่นของมันคือมันแตกต่างจากมัลติมิเตอร์ทั่วไปคือมันมีแคมหนีบเหมือนก้ามปูครับ ตัวนี้ของผมก็จะสามารถ วัดได้หลากหลายมากครับ จะเห็นว่าอันนี้วัดแอมป์นะครับ วัด วัดแอมป์ก็เป็นทั้งสองอ่า สอง ที่นะครับ สามารถวัดว่า สี่สิบ แอมป์ หรือวัดองศา วัดเฮิร์ตซ์วัด ความต้านทาน วัด สามารถวัดเช็คไดโอดได้ แล้วก็เช็คตัวเก็บประจุได้ แล้วก็สามารถวัด ทางไฟฟ้าว่าวงจรขาดไม่ขาดนะครับ แล้วก็วัดโวลต์นะครับ การวัดกระแสตัวนี้เราจะ คร่อม แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นกระแสนะครับ อันนี้ผมก็จะมี สายไฟที่ทดลองให้นะครับ ตัวนี้หลอดไฟที่ผมใช้อยู่ ผมใช้อยู่หลอดไฟสิบวัตต์นะครับ เปิดอยู่ด้านอีกฝั่งทั้งสองด้านนะครับ ผมก็จะมาวัดให้ดูนะครับ อันนี้เมื่อเปิดเครื่องมาเราต้องเป็นสกิลที่ เราคิดว่าถ้าปกติเราต้องใช้ สเกลที่สูงสุดก่อน แต่ผมรู้ว่ามันไม่เกินถึงมันไม่ถึงหกร้อยแอมป์แน่นอนนะครับ ผมก็ใช้ สเกลที่ต่ำไว้นะครับ สี่สิบ แอมป์จะเห็นว่าค่ามันมันขึ้นเป็นหนึ่งแอมป์ไปแล้ว ดี ซี นะครับ เราก็มากดเซตตรงนี้ให้เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็ อันนี้ผมว่าเป็น ดี ซี ไม่ขึ้นเป็น ดี ซี ถ้าวัดเป็น เอ ซี แล้วก็เขียนแค่เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้กดเปลี่ยนนะครับ กดเซตใหม่ครับเป็นศูนย์แล้วก็ คร่อมเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นมา ถ้าค่าเป็นลบแสดงว่ากระแสวิ่งผิดด้านนะครับ นี่คือการกินกระแส ครับ สามจุดแปดจุดเก้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ทีนี้การทำงานของแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือของของแคมมิเตอร์ของทั่วไปหลักการทำงานคือมันอาศัยมันรู้ได้ไงว่าเรามันกระแสไฟอะไรแค่ให้กระแสไฟผ่านแคมนะครับ เพราะปกติถ้ามิเตอร์ทั่วไปเราต้องเอา สายไฟไปจิ้มนะครับ ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องถอด ไม่ต้องหยุดการทำงานของวงจรนะครับ ไม่ต้องไปต่ออนุกรมกับวงจรนะครับแคมมิเตอร์ตัวนี้ คือมันจะอาศัยหลัก ของ กระแสไฟฟ้าที่ถ้ากระแสไฟฟ้าวิ่งผ่าน ตัวนำมันจะเกิด สนามแม่เหล็กรอบๆของ ของสายไฟขึ้นนะครับ ของตัวนำขึ้น แล้วตัวนี้ก็ไปวัดสนามแม่เหล็กแล้วก็มาแปลงค่านะครับ อ่า เมื่อไฟฟ้าวิ่งผ่านก็จะเกิดสนามแม่เหล็กผ่านตัวนี้มันก็จะวัดสนามแม่เหล็กจากจากตัวนำ แล้วก็ มาแปลงค่าเป็นโชว์ดิจิตอลให้เราดูนะครับของผมตัวนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าโผบนะครับ เป็นตัววัด อุณหภูมินะครับ อ่า ผมจะปรับไปวัดอุณหภูมิดูนะครับ ผมสามารถวัดอุณหภูมิได้ ตัวแปลงเล็กนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์วัดนะครับ ถ้าผมจับสังเกตมันจะขึ้น อ่าอุณหภูมิร่างกายเรานะครับเมื่อปล่อย มันก็จะติดลง อ่า ตัวนี้วัดได้นะครับ แล้วก็ สามารถวัดโวลต์คือเราต้อง อ่าเสียบสายคอมเป็นส่วนมากจะเป็นสายลบนะครับสายกาว แล้วก็ ใส่ตัวนี้ แล้วก็สามารถจิ้มวัดได้นะครับ วัดเฮิร์ตซ์วัดอ่าคลื่นความถี่ส่วนมากเข้าไปวัดกับอ่า วงจรที่สร้างคลื่นความถี่นะครับ วัดโอห์มวัดอะไรทุกท่านก็ คงจะเคยวัดกันแล้วนะครับ คงจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ตัวสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งคือ ตัวสีฟ้าอีกด้านนะบนขวานะครับ นั่นคือสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับวัด ว่าไดโอดพังไม่พังอะไรประมาณนี้ครับตัวนี้ก็เป็นตัวสัญลักษณ์อ่าอ่าซ้ายล่างนะครับก็เป็นเช็ค ผมปรับมาตรงนี้ มันก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ นี่อันนี้คือเปลี่ยนเป็นไดโอดแล้วกดอีกครั้งหนึ่ง เป็นรูปเสียง สมมติวัดแบบขาดไม่ขาดวงจรสมมติวงจรเราไฟขาดแบบเราแตะมันก็จะดังอ่า สมมติว่าสายไฟตัวนี้นะครับ มัน สามารถ มันเชื่อมต่อกับจุดด้านนี้ของเราไหมนะครับ ผมวัดใส่ขั้วลบนะครับแล้วก็มาจิ้มใส่ขั้วลบดูนะครับ มันก็จะขึ้น มันก็จะดัง อ่าแสดงว่าสายอ่าวงจรนี้สายไฟนี้ไม่ขาดนะครับ แล้วก็วัดตัวเก็บประจุนะครับว่าตัวเก็บประจุเป็นยังไงนะครับก็วัดโวลต์วัดโวลต์มันก็จะมีสัญลักษณ์ของที่แต่ ที่ก็จะมีรูปอ่าหยักๆเหมือนคลื่นนะครับ พวกแอมเหมือนกันนะครับอ่าพวกนี้ ถ้าเรา มันเปิดมามันก็จะดูว่าเป็นดูเป็น ดี ซี ครับถ้าวัด เอ ซี แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นกดสีฟ้าหมายถึงสัญลักษณ์พวกสีฟ้าพวกนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นกระแสสลับ สำหรับวันนี้ของผมก็มี รีวิวของตัวนี้มีแค่นี้นะครับ และต่อไปอาจจะมีมิเตอร์ตัวอื่นมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ